วันนี้วันหยุดใครอยู่บ้านเบื่อๆกันบ้าง วันนี้เราเอาไอเดียสนุกๆมาฝากเพื่อนๆ ที่จะทำให้วันเบื่อๆของคุณกลายเป็นวันที่สนุกยิ่งขึ้น งั้นเราไปติดตามดูกันเลยนะ ถ้าหากใครชอบดูการ์ตูนแล้วก็ Troom Troom จะสอนให้คุณวาดรูปการ์ตูนเคลื่อนไหวได้เพียงแค่ใช้ปากกาเมจิก พอเรื่องของเราเราจะใช้เป็นผู้ชายแล้วก็มีบอลลูนด้วยละกันและสิ่งที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือสมุดแบบนี้แล้วก็ปากกาเมจิกเราจะเริ่มจากหน้าสุดท้ายวาดรูปคนลงไปแล้วก็ใส่รูปหัวใจจากนั้นก็เปิดหน้าต่อไปแล้วก็วาดตามเดิมเราจะวาดให้มันขยับไปสักนิดนึงต่อหนึ่งแผ่น แล้วอย่าลืมวาดหน้าของผู้ชายด้วยนะดูสิขยับขึ้นมาอีกหน่อยขยับอีกนิดเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาเปิดหน้าสมุดกันเลยดีกว่าดูสิเปิดแบบนี้เป็นแอนิเมชันเลย เราจะมาดูว่าการทำตุ๊กตาแบบนี้สามารถทำได้ง่ายมากเพียงแค่ใช้อะไรเอ่ยเชือกป่านผ้าสักหลาดแกนกระดาษทิชชู่แล้วก็ไม้คนกาแฟ ตัดแกนกระดาษครึ่งหนึ่งจากนั้นก็ย้อมให้เป็นสีส้ม ตัดผ้าสักหลาดให้เป็นรูปหน้าจิ้งจอกแล้วเราก็จะตัดส่วนหน้าด้วยผ้าสีขาวส่วนจมูกเราจะใช้สีดำ วาดหน้าด้วยปากกาเมจิก จากนั้นเราจะเจาะรูสี่รูเข้าไปเลยแล้วค่อยๆร้อยเชือกเข้าไปแล้วก็ผูกให้เป็นเงื่อนแบบนี้เราจะได้อุ้งมือทำให้ส่วนขาหนักขึ้นด้วยลูกปัดไม้จากนั้นก็ติดหน้าของฟ็อกซี่น้อยลงไปแล้วเราก็จะใส่สายเอ็นลงไปให้มันสามารถขยับได้ไง ดูสิตอนนี้จิ้งจอกน้อยของเราก็มีความสุขแล้วก็มีชีวิตขึ้นมา สวยมาก เอ่อวันนี้จะทำทรงผมอะไรดีคะเออไม่รู้เหมือนกันเบื่อเบื่อ เราจะมาทำหน้าตุ๊กตาบนปกสมุดกันเลย เราจะปริ้นหน้าตุ๊กตามา แล้วก็เอาสมุดธรรมดามาเลย นำที่เจาะรูมาจากนั้นก็เจาะที่สองรูที่ปกสมุดจากนั้นใช้กาวสองหน้าติดหน้าการ์ตูนเข้าไปนำคลิปหนีบกระดาษแล้วก็วิกผมปลอมมาติดเข้าไปในปกสมุดได้เลยแค่นี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย ก็แล้วแต่เราแล้วล่ะว่าจะทำทรงผมอะไรเรามาถักเปียดูมะหรือว่าเป็น ponytail หรืออะไรก็ได้ตามที่คุณชอบเลย งานฝีมือน่ะทำให้คุณไม่เบื่อไม่เชื่ออย่างนั้นเหรองั้นเราลองมาร่างรูปผู้ชายบนกระดาษดีกว่าจากนั้นก็ตัดเส้นให้เรียบร้อยโดยใช้ปากกาเมจิกสีดำ จากนั้นใช้มีดคัตเตอร์ กรีดบริเวณที่เป็นกางเกง นำกระดาษสีสันสดใสมาไว้ข้างหลัง <laughs> ตลกจังเลยกางเกงสีขาวน่าเบื่อไปมากกางเกงแค่ไหนน่ารักดีนะลองพับกางเกงลงดู แล้วเราก็จะติดเทปลงไปในส่วนของกางเกงถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้เพื่อนอารมณ์ดีแล้วก็ลองเอารูปนี้ให้เพื่อนๆดูนะง่ายแถมสร้างสรรค์ ทีนี้เราจะมาเสกให้มี black hole อยู่บนมือของเราไม่หรอกสิ่งที่เราต้องใช้คือสีอะคริลิกแล้วก็มือวาดภาพแบบนี้ลงไปเลย แล้วก็สร้างแสงเงาด้วยสีที่อ่อนกว่าจากนั้นก็เน้นสีดำตรงกลางแล้วก็ใส่สีขาวแค่ลองทำมือแบบนี้ก็เหมือนคุณมีรูที่มือแล้วล่ะดูสินี่เป็นแนวใหม่ในการถ่ายเซลฟี่และไอเดียนี้อาจจะทำให้คุณตาลายเล็กน้อย เราจะมาทำกระดาษสามมิติกันเลย ง่ายๆเพียงแค่นำกระดาษมาหนึ่งใบ เราจะวาดครึ่งวงกลมหลายๆอันจากนั้นก็จะลากเส้นให้ต่อกันแล้วเราก็จะใช้ดินสอสีแดงแล้วก็สีฟ้า จากนั้นค่อยๆตัดเส้นดินสอออก แล้วเราก็จะพับตามสีของมันเลย สีฟ้าข้างในสีแดงข้างนอก ทีนี้ก็ลองเปิดปิดเปิดปิดดูว้าวมันดูสามมิติจริงๆเลยนะเนี่ยคุณสามารถนำผลงานชิ้นนี้ไปทำเป็นการ์ดอวยพรได้ ยังเบื่ออยู่ใช่ไหมและเกมนี้เราจะต้องใช้กล่องธรรมดาเท่านั้นเองนำหลอดพลาสติกมาเลยแล้วก็เศษกล่องแบบนี้ ตัดหลอดให้มีขนาดไม่เท่ากัน แล้วก็ทำเป็นด่าน เราจะใช้หลอดชิ้นต่างๆนำมาต่อกันแบบนี้และตรงส่วนนี้ปล่อยจินตนาการของคุณได้เลยแล้วเจาะรูไว้ตรงมุมแบบนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลูกบอลสามารถลอดออกไปได้จากนั้นก็เอาลูกบอลเหล็กมาใส่เข้าไปในเกมได้เลยมาเริ่มเล่นเกมกันได้คุณแค่จะต้องบังคับให้ลูกบอลกลิ้งไปตามจุดต่างๆ จนกว่าลูกบอลนั้นจะหาทางออกได้นั่นเอง มาดูกันสิว่าใครจะทำได้เร็วกว่ากันลองดูนะจริงๆแล้ว Angry Bird ก็อาจจะไม่ได้เอ่อน่ากลัวอย่างที่คิดจริงหรือเปล่าลองมาเปิดดูสิใช่ พับกระดาษครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็พับอีกครึ่ง ทีนี้เราก็ได้รอยเปิดปิดพับได้แล้วเราก็จะตัดเส้นสีดำจากภาพร่าง Angry Bird วาดและระบายจุดต่างๆ จากนั้นก็เปิดกระดาษออกมาแล้ววาดต่อได้เลย ลากเส้นไปมาจากนั้นก็อย่าลืมใส่ฟันด้วยนะ ทีนี้ก็ได้เวลาระบายสีแล้ว เปิดออกมาหาเอ้ย Angry Bird นายเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย มาดูกันสิว่าของใครน่ากลัวกว่ากัน เราลองมาดูกันหน่อยสิว่าใครที่จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันกระโดดกระดาษนี้แต่กระดาษให้เป็นรูปแบบนี้จากกระดาษแข็งแล้วก็ติดสกอตเทปลงไป เปิดออกแล้วก็ติดสกอตเทปที่เดิม ปิดทับด้วยกระดาษสีสวย นำหนังยางมัดผมแล้วก็มัดให้เป็นแบบนี้ จากนั้นก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะคล้องอีกด้านหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเปิดเพื่อให้หนังยางนั้นมันยืดออก กระโดดเลย เราก็จะได้กบน้อยที่ทำจากกระดาษแล้ว มาแข่งกันไหมว่าของใครกระโดดสูงกว่ากัน ใครเคยเล่นเกมพวกนี้บ้าง ที่จะต้องต่อม้ายูนิคอร์นให้เป็นรูปสมบูรณ์แบบ นำรูปที่คุณต้องการมา จากนั้นก็ติดไว้ที่กระดาษแข็ง แล้วก็ตีกรอบให้ขนาดเท่ากันกับภาพ ใช้มีดกรีดกระดาษออกเลย ติดกรอบรูปสุดน่ารักลงไปเลย แล้วตัดรูปของเราออกมาให้เป็นสี่เหลี่ยมเก้าชิ้น แล้วเราก็ใส่ภาพลงไป ไม่จำเป็นต้องเรียงภาพนะ แล้วเราก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่ว่างเอาไว้ เป็นของขวัญสุดน่ารักที่สามารถทำให้เพื่อนๆได้ จิ๊กซอว์ต่อภาพแบบนี้สนุกมากๆเลย ของเล่นอันนี้สามารถทำให้คุณหายเครียดได้ เราลองมาดูกันเลยดีกว่า ไม่ยากนะขอบอก คุณจะต้องใช้ลวด แล้วก็เอาหลอดดูดมาเลย พันลวดให้เป็นเกลียวแบบนี้ ตัดหลอดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ค่อยๆเอาลวดออกมา จากนั้นก็ร้อยหลอดเข้าไปเลย จากนั้นพลิกกลับแบบนี้ งูที่ทำจากหลอดก็จะเลื้อยไปตามลวด และถ้าเราสามารถทำให้มันยาวขึ้นได้ เราก็จะเห็นงูไต่ไปตามลวดได้เยอะขึ้น ใครเคยอยากได้เครื่องนี้เอาไว้แก้เครียดบ้างหรือเปล่า แต่บางทีมันก็แพงเกินไป งั้นเราลองมาทำเองกันเลยดีไหมเราจะต้องใช้ลูกบอลพลาสติกแบบนี้ แล้วก็กรอบรูป แล้วก็ตะเกียบ ตัดตะเกียบออกมาแบบนี้เลย แล้วติดตะเกียบเข้ากับกรอบรูป ติดทั้งสองเข้าด้านบน ทีนี้รูปร่างมันก็จะเหมือนเสาโหนเลยล่ะ แล้วเราก็จะหยอดกาวร้อนพร้อมติดเชือก จากนั้นก็ห้อยลูกบอลให้ทั้งสองข้างเท่ากัน แล้วหยอดกาวร้อนเพื่อติดเชือก ถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนไหวลูกสุดท้าย แล้วลูกอันข้างหน้าสุดมันก็จะเคลื่อนไหว แต่ว่าตรงกลางเนี่ยอยู่นิ่ง และนี่ก็อาจจะทำให้ความเครียดของคุณหายไปได้ เพียงแค่จ้องมองลูกบอลพวกนี้ และสิ่งประดิษฐ์อันต่อไปเราจะต้องพึ่งวิชาฟิสิกส์ซะหน่อย มาดูกันว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายฟองสบู่แบบนี้ได้ยังไง เคล็ดลับมันอยู่ที่ไฟฟ้าสถิตยังไงล่ะ ผสมน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำลงไปในจานแก้วแบบนี้ แล้วเราก็จะผสมเกสลีนสำหรับเครื่องสำอาง แล้วเราก็จะเทน้ำที่เราผสมออกมาไว้บนถาด ตอนนี้เราก็ได้ฟองสบู่แล้ว เราจะใช้ผ้าขนหนูถูเข้ากับหลอดพลาสติก แค่เอาจอกเข้าไปใกล้ๆ ดูสิ ฟองสบู่ก็ไปตามท่อแล้วล่ะ ลองค่อยๆทำดูนะ เจ๋งใช่ไหมะ และสุดท้ายเราจะมาทำ spinner ที่ทำจากของง่ายใกล้ตัว เอาฝาขวดน้ำพลาสติกมาเลย แล้วเจาะรูเป็นครึ่งวงกลมด้วยมีดคัตเตอร์ นำที่คนกาแฟมาสองแท่ง แล้วติดด้วยกาวร้อนให้เป็นกากบาท จากนั้นก็วางไม้ไว้ด้านบน แล้วปิดฝาอีกอันไว้ข้างบน ติดทั้งหมดเข้าด้วยกันด้วยกาวร้อน จากนั้นก็เจาะรูด้วยเข็มที่รนไฟมาแล้ว นำหัวปากกาออกจากไส้หมึก แล้วใส่หัวปากกาเข้าไปในรู จากนั้นเราก็สามารถหมุนได้ตามสบายเลย และเราสามารถ modify ให้มันสวยขึ้นได้ โดยการใช้สีที่ต่างกันแบบนี้ ยิ่งมีสีที่ต่างกัน ยิ่งทำให้ spinner ของเราดูสวยขึ้น หวังว่าไอเดียของเราจะแก้เบื่อคุณได้นะ แล้วไอเดียไหนที่คุณจำได้มากที่สุด ตุ๊กตาจิ้งจอกน้อย การ์ดสามมิติแบบนี้ หรือว่าแอนิเมชันทำเอง คอมเมนต์คำตอบไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Troom Troom Select คุณจะได้ไม่พลาด ไอเดียสนุกๆ แบบนี้จากเรา